สวัสดีครับผมสายญาโนนสังครับมื้อนี้ก็
ที่จะขายเขายังไงอยู่ไล่ไล่เฝ้า
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ก็ มากับลุงคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ ลุงมาพ้อลุงพอดีครับ กำลังประกอบย่ออยู่ครับผม สิหมานบ่หมานก็มาเบิ่งกันนะครับผม ไปครับผมมาแรกแหกหมานครับผม กุดป่าครับ ป่าน้อยกับหลายพี่น้อง ไปพี่น้องครับผม มาลุ้นนำกันครับ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับพี่น้อง น่า ปลาข้างดำคือเก่านะครับ สมกับปลานิ่นขึ้นทิน บนโต๊ะสิปลาเข็งบ่มีแล้วเนาะ ปลาหมอปลาเมอ
ตัวหน่อย แต่ตอนไหน
แต่ก่อนนี่หลายแห้งแล่นชนทานจนทานทางเข้ามา
ตกดินยังยังอยู่ที่หน่อย แต่ปลามันก็ซี
คันว่างมีเวลาครับลุงก็มาหาคือเก่าแล้วครับผม เสาร์อาทิตย์ ทำจะกินนี่ ชั่วโมงเดียวก็พอได้กินแล้วพี่น้อง เหลือกินก็พอได้ค่าน้ำหมอกน้ำมันครับผม
หากินไงไงผู้เขามาไปหาหมอหมอไปยังว่า
ไปครับผมเรือมาแล้วพี่น้องเรือมาแล้ว ออกธรรมชาติพี่น้อง
ปลาอย่างนี้บ่
ก็ไปยังนะครับตัวน้อยเอาไหม รอดมูลมาก่อน นั่นครับรอมูลมาอีกแล้วครับมาแล้วครับเป็นครูครับผม หัวซักหัวเชื่อม หัวซักหัวขวมมาแล้วครับ งามครับ ไอ้คางดำมาอีกเหมือนเดิมครับพี่น้อง เก็บเทียเดียวสามเลยครับ
มันมันบ่บ่บ่ตกกิน
นี่ตัวใหญ่เลยครับ
ก็จริง
เนื้อดีๆครับ
น้ำมันสวยเลย
งามสวยๆครับ นี่ เนื้อหลายกับปลานิลธรรมชาติเฮาอีก สวด
จับตัวกลมๆเลย
หาตัวโลครับพี่น้อง
จับกลมไปเลยนี่
แน่นเต็มมือพอดีพี่น้องเอ้ย คลองธรรมชาติพี่น้อง
เอามันตะคอ
คลองธรรมชาติ น้ำงามครับพี่น้อง
ยืนตั้งจับตัวแถวนี้แน่ตัวกลมแน่ จับกลม
ให้พี่น้องไป ตึกดึกดึกเลยพี่น้องโอ้โหย สองตัวพี่น้องสามตัวพี่น้องงามๆครับผม
ข้างดำเนี่ย
ข้างดำไงครับ ตัวงามพี่น้องเอ้ยกูนะ เฮ้ย
ยอดสุดยอด ที่สวยไง
ดำใหญ่งามพี่น้องเฮ้ย อ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย จะมีกำลังใจเลยพี่น้อง บาทหนึ่งบาทสองนี่
ปล่อยแสบเด้อพี่น้อง อีสานมาฮะเนี่ยปล่อย
อืม
กินนี่
ตัวงามพี่น้อง
เนื้อบ่นิ่ม
เนื้อสวดออกมาพี่น้องเอ้ยอ้วนดีก็ปลานิ่นธรรมชาติเท่าอีก <laughs> งาม
สามตัว
อืม สามตัวสี่ตัวโลครับรุ่นนี้งาม
อ้วนตุ๊บเลย นี่ตัวบานแนวนี่
แม่น ตัวนี้ว่าท่านใหญ่เต็มที่ได้พี่น้องนี่กำลังเป็นหนุ่มเลยครับกำลังเป็นหนุ่ม เป็นใหญ่เต็มที่นี่ฝ่ามือหมดแล้วครับ
ปลามันออกช่วง ออกช่วง สงกรานต์ ปลาของ ประเทศไทยของมันขายทางมาจากเมืองนอก ปลาเยอะปล่อย
ไปครับพี่น้องไปไปลุ้นน้ำกันครับผม ตึกตึกตักตักวะ อ่าครับ นี่บาทบ่บาทใดพี่น้อง การซุ่มเอาพี่น้อง
ว่าจะดอกงาม ออกหัวออกมาหัว
เป็นรุ่นน้องกันพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับผม มีปลาขาย ของของด้วยพี่น้อง ขายขนมครับ ข้องนี่ว่าอดตายพี่น้อง ปลามาขายขนมน้ำครับ ทีมงานเราฟังพี่น้อง จะมาหาปลา
สองคนคู่มา มือห้องยงย่อย มีมีแล้วมีปลาไหม กำลังกำลังกำลังจะมา กำลังจะมา ปลาลูกแก้วปลาคันลัน มีแต่ปลาเนี่ยทุกวันนี้
ปลานิลนี่หมดแล้ว
ปลานี่
ไอ้พวกนี้มาคุมหมดแล้ว
มันไปดูดไข่เขาหมดไอ้นี่
อืม
ไอ้นี่มันไปดูดดูดไข่เขาหมดเลย อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้เกิดเลย
เวลายกยอมันเข้านะ แต่เวลามานั่งตกจริงๆจังนะไม่เอาไม่เข้ามันกิน
มันไม่รู้จักเหยื่อไอ้พวกนั้นมันธรรมชาติมันไม่นั่นน่ะปลามันไม่รู้เหยื่อที่เรามาตก
เอาทั้งกุ้งทั้งอะไร
อืมอาหารดีๆที่มาตกมันไม่กิน
แต่เวลายกยออย่างเงี้ยเข้านะ
อืม
มันจะกินเป็นบางซุกบางที่ ตรงใต้ต้นนั้นมันกินแต่เป็นบางอย่าง ใต้ต้นไม้ตรงนี้
บางครั้งมีตรงบ้านลุงเยอะ บางวันเงียบๆเลย บ้านถึงบ้านแกแล้วบางวันรออะไรแล้วก็ มันก็ตัวใหญ่แล้วสามนิ้วแล้ว
ไปพี่น้องมาลุ้นนำกันครับผม มาแล้วครับ นิ่นแท้มาแล้วครับ พอจะเห็นตัวแรกครับนิ่นแท้ นิ่นแท้นิ่นแท้ นิ่นแท้นิ่นกระเทือนนิ่นข้างดำ
โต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 
รอดเบิดอีกแล้วพี่น้อง บาทละตัวก็ได้พี่น้อง นิ้นหมอสี เนื้อบ่สู่ข้างดำมาได้พี่น้อง
ไม่ใหญ่เลย
แบน ท้องแห้งพี่น้อง
ตาขายมาลงนี่อะไรแล้วแล้วปลา ปลา
พี่น้อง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  รอดอีกแล้วครับ สุดหล่อนู่นสุดหล่อ หล่อเล่นน้ำแล้ว
หน้าหน่อยหันหน้าหน้าหน้ายิ้มหน่อย ดูกล้ามหน่อย จะหันหลังใส่ก็เห็นเห็นกล้ามเห็นหน้านะ ไม่ได้อะไรสองโลแล้วเนี่ย อ่าพอกินข้าวพอกินแล้วชั่วโมงได้กินแล้ว
ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ธรรมชาติครับดั้งเดิมครับ ไปพี่น้องครับมาลุ้นครับ เจอแล้วพี่น้องตึกตึกแล้วพี่น้องมาแล้ว สองพี่น้องสอง นินหนึ่งคางดำหนึ่งคางดำปล่อยไข่ออกไปแล้วครับ ปล่อยไข่ออกไปแล้ว เรียบร้อย มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ดึกดึกบ่ดึกดึกบ่ดึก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  ดึกดึกครับ มาลุ้นพี่น้องมาลุ้น ตึกบ่ตึกบ่ ตึกอยู่ เกือบรอดเกือบเสร็จแล้วพี่น้อง เกือบเสร็จเกือบเสร็จ
ตัวตัวเดียว
เกือบเสร็จพี่น้องเกือบเสร็จ เกือบเสร็จเกือบเสร็จ
น้ำมันดูดออกเลย หัวเอง
หัวแหลมแหลมลื่นลื่น ตึกตึกว่าพี่น้องตึกตึกว่าตึกตึกเลยพี่น้องตึกตึก ตึกตึกเลยพี่น้องตึกตึก ตึกแล้ว ข้างดำพี่น้องใสๆงามๆ ใสๆงามๆพี่น้องตึกตึกแล้ว เนื้องาม คางดำ
เนี่ย แล้วตัวนี้ของโอโป นี่ยาก
ตัวผู้
หากินเป็นโพด้วยตัวเมีย ต้องกล้อง
ไปพี่น้องครับ ตึกตึกบ่ ตึกบ่ตึก ตึกบ่ตึกตึกตึก ตึกบ่ อืมรอดเบิดพี่น้อง คัดไส้พี่น้องคัดไส้ ตึกตึกบ่พี่น้องตึกตึกเอ้ยบักไงพี่น้อง เกือบแล้วพี่น้อง
โอ้โหแนวเห็นปลา
เกือบพี่น้องพี่น้องบักไงเลย
ปลา
โอ้ยโลเกือบเกือบโลพี่น้อง
งานที่จะ เดี๋ยว เลิก ปลา
เกือบโลพี่น้องเอ้ย ห้าขีดหกเจ็ดขีดพี่น้อง นี่เรียบร้อย ปลานิ่นแท้เขาจะเห็นพี่น้อง แท้ของแท้พี่น้อง กระโดดเข้าไปครับ
หาบ้าง
เกือบไม่ได้กินพี่น้องอืม
ที่ขา ขาด ว่า น้อง น้อง น้องไปก็มา
เหลือตัวเดียวพี่น้อง เหลือข้างดำหน่อย
ธรรมดานะถ้ามีลมพัดมานะกินนะ น้ำท่วม
ตึกตึกตึกหลุดหมดพี่น้อง
คือว่าสมัยก่อน คลองทำไปคลอง มาวิ่งมา แม่น้ำมูล ไปเจอหมู่บ้านที่หลัง หมู่บ้านริมคลองหมู่บ้านหาชั่วโมง
ปึ๊บ สามตัวพี่น้อง เจอแล้วครับข้างดำสามตัวพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอเก็บไว้ เก็บไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับผม
ขอบคุณขอบคุณ
เรียกโอกาสหน้าสิมาหาลุงคือเก่าแล้วครับผม แต่พอสมควรแล้วล่ะลุงก็ ปลางามพี่น้อง ใช่ใช่สุดพี่น้อง งวดหน้าค่อยพากันใหม่พี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้สายญา โนนสังก็จะ จบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหาอยู่หากินครับฟังม่อนคือเก่านะพี่น้อง
ดอกไม้
มีโอกาสก็สิมาหาลุงคือเก่าครับผม
ได้
บาย สรุปผลงานของลุงครับมื้อนี้ มาสองสามชั่วโมงนึงครับนี่ปลาก็มีบ้างบ่มีบ้างครับผม
ป่าเยอะ
ก็ได้กินนะครับลุงมาสองสามชั่วโมงนี่นะครับ
ไม่เป็นไรแล้วเด็กไปกิน แล้วกิน
พี่น้อง ได้ไม่มากเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่อยู่ ลุงก็มาได้สองสามชั่วโมงพี่น้องยกไปเรื่อยๆปลาก็มีแน่บ่มีแน่ธรรมดา ถ้ามีกินพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม คลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะพี่น้องผมส้มหาอยู่หากินครับผม โอกาสหน้าสิมาหาลุงคือเก่านะครับผม ก็ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม สวัสดีครับ